ก็เครื่องจะอยู่บริเวณประมาณนี้นะครับอ่าเครื่องอยู่ประมาณกลางมหาสมุทรนะครับ ก็บินมาได้ประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วครับ เครื่องผมจะอยู่ประมาณนี้แหละ ก็อยู่ประมาณนี้บินมาได้เกือบสองชั่วโมงแล้วครับ เพราะเครื่องบินเราบินได้ประมาณสี่ชั่วโมงกว่าสี่ชั่วโมงกับห้าชั่วโมงเพราะนั้นบินมาสองชั่วโมงแล้วก็มาครึ่งทางครับอยู่บริเวณนี้ อีกสักหน่อยก็จะบินไปอีกชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะเห็นฝั่งแล้วนะครับ น่าจะเห็นฝั่งแล้วนะครับ ตอนนี้ถือว่า เครื่องเราบินมาได้ไกลแล้วครับ ตอนนี้ ไปเรื่อยๆแล้วครับผมงานนี้ยังไงก็ได้มาแล้วตกน้ำไปแล้วก็มีเครื่องชูชีพมีเรือ ของเกาะไอซ์แลนด์นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ผมอยู่ที่ เมืองซูลูซักนะครับของกรีนแลนด์ก็จะบินเดินทางไปที่ไอซ์แลนด์นะครับสำหรับวันนี้ก็ ระยะทางก็ประมาณสามร้อยแปดสิบ nautical mile ที่เราจะผมจะบินข้ามทะเลไปเลยนะครับตรงนี้นะ โอ้ถือว่าเป็นการบินที่เหี้ยมโหดอีก flight หนึ่งนะครับ จากซูลูชักตรงด้านนี้นะครับก็คือเมืองที่ผมอยู่ตอนนี้แหละครับเมืองซูลูซักตรงด้านนี้ เป็นเกาะนะครับตรงด้านนี้ที่ผมอยู่เนี่ย ของกรีนแลนด์นะครับ จะบินข้ามทะเลไปนะครับสามร้อยแปดสิบ nautical mile ไปที่ ไอซ์แลนด์นะครับอ่าก็ที่ไปที่ไอซ์แลนด์เกาะเล็กๆตรงนี้แหละ ครับไปที่เมืองนะครับ ไอซ์แลนด์ก็ผมก็จะมีบินที่ลงมาที่เมืองนี้แหละครับมาลงไอซ์แลนด์จากไอซ์แลนด์ก็จะบินตรงไปเกาะเล็กๆตรงด้านนี้นะครับอ่า จากเกาะเล็กก็จะบินตรงไปอังกฤษนะครับ บินเข้าเกาะอิงแลนด์นะครับเกาะอิงแลนด์ก็คือเกาะอังกฤษนั่นเอง เราจะใกล้ใกล้จะบินเข้ายุโรปแล้วครับตอนนี้นะ ใกล้จะบินเข้ายุโรปแล้วแต่ว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ตรงนี้แหละกรีนแลนด์ตรงนี้อยู่ จะบินข้ามแอตแลนติกเข้ามา ไอซ์แลนด์ตรงด้านนี้นะครับสามร้อยแปดสิบ nautical mile ก็ถือว่าบินไปได้อยู่นะครับ ถ้าเครื่องเราไม่ดับกลางอากาศก็โอเคละก็ผ่านนะครับน้ำมันก็พอได้อยู่ โอ้วิวก็สวยนะครับเกาะกรีนแลนด์ เราจะเข้าไปสู่รันเวย์ก่อน วิวก็สวยงามอยู่นะครับวิวก็ถือว่าโอเคสวยงามนะครับ เรากำลังบินออกมาแล้วครับจากซูลูซัก ก็บินข้ามทะเลไปเลยนะครับสำหรับวันนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่ท้าทาย ความกล้าของเรานะครับ สามร้อย nautical mile นะครับทะเล เวลาประมาณ สิบโมงเช้านะครับพระอาทิตย์ก็ขึ้นอยู่นิดเดียวนะครับ สิบโมงเช้าแถวนี้ถือว่าอากาศพิศวงมากนะครับโอ้โหสุดยอด การข้ามแอตแลนติกไปที่เกาะไอซ์แลนด์นะครับ ก็ในโซนจะเข้าสู่โซนยุโรปแล้วครับไอซ์แลนด์ก็ต่อไปก็จะเป็น อังกฤษก็คืออังกฤษนะครับ ระยะทางวันนี้ก็สามร้อยแปดสิบ nautical mile นะครับที่เราจะต้องเดินทาง ข้ามทะเลไปให้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ใช้ความอุตสาหะความอดทนนะครับสำหรับวันนี้ เสี่ยงดวงไปนะครับ เสี่ยงดวงไปข้ามไปจริงๆนะไม่มีใครบินข้ามหรอกมันเครื่องเล็ก แต่ผมก็จะลองเสี่ยงดูนะครับ นี้ผมอยู่ที่กลางมหาสมุทรแล้วนะครับ อยู่กลางมหาสมุทรแอตแลนติกสูงจากระดับน้ำทะเล ประมาณ สองพัน ฟีตนะครับ คลื่นลมสงบนะครับวันนี้คลื่นลมสงบไม่มีคลื่นลมกลางมหาสมุทรคลื่นลมสงบนะครับผม
แต่ว่า
เดี๋ยวผมจะดู จี พี เอส ก่อนว่าผมอยู่ที่ตรงบริเวณตำแหน่งไหนบินมาถึงไหนแล้วนะครับเดี๋ยวจะดู จีพี
ก็เครื่องจะอยู่บริเวณประมาณนี้นะครับอ่าเครื่องอยู่ประมาณกลางมหาสมุทรนะครับ
เอส ครับ ก็บินมาได้ประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วครับ เครื่องผมจะอยู่ประมาณนี้แหละ ก็อยู่ประมาณนี้ บินมาได้เกือบสองชั่วโมงแล้วครับ เพราะเครื่องบินเราบินได้ประมาณสี่ชั่วโมงกว่า สี่ชั่วโมงกับห้าชั่วโมงเพราะนั้นบินมาสองชั่วโมงแล้วก็มาครึ่งทางครับอยู่บริเวณนี้ อีกสักหน่อยก็จะบินไปอีกชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะเห็นฝั่งแล้วนะครับ น่าจะเห็นฝั่งแล้วนะครับ ตอนนี้ถือว่าเครื่องเราบินมาได้ไกลแล้วครับ ตอนนี้ ไปเรื่อยๆแล้วครับผม งานนี้ยังไงก็ได้มาแล้ว ตกน้ำไปแล้วก็มีเครื่องชูชีพ มีเรือเล็ก มีอะไรอยู่ในเครื่องบินเราผมเตรียมมาเพียบแล้วครับ สำหรับงานนี้ก็ถือว่าเตรียมมาครบ ไม่ว่าจะเป็นห่วงยาง วิทยุรับส่ง เครื่องทำความอุ่น เสื้อกันหนาว โค้ทอะไรที่จะเป็นชูชีพ ที่จะช่วยในการอยู่ในน้ำทะเลได้นะครับ แพยางแพอะไรผมก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วครับสำหรับวันนี้ข้ามแอตแลนติกนะครับผมแล้วก็จะเห็นสนามบินแล้วนะครับ อยู่ด้านหน้าของเรานั่นเองเกาะไอซ์แลนด์นะครับ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงจนได้นะครับ ตรงด้านหน้าของเราตรงด้านโน้นนะครับเกาะไอซ์แลนด์ หลังจากที่เราบินอยู่กลางทะเลนะครับ เริ่มการผ่อนเครื่องแล้วนะครับ เข้าสู่แผ่นดินไอซ์แลนด์แล้วนะครับ จะเสียงดังอะไรกำลังบันทึก ย้ายมาลงสนามบินใหม่แล้วนะครับ สนามบินเดิมรู้สึกว่าจะมีปัญหาในการ landing นะครับ จะลงจอดไม่ได้นะครับตอนนี้ ผมก็ย้ายมาที่สนามบินแห่งใหม่ สนามบินเลควิกนะครับ สนามบินเลเควิก ลองดูว่าจะ landing ได้ไหมครับ สนามบินนี้ มาต่ำนะครับ เครื่องมาต่ำมาก ของเกาะไอซ์แลนด์นะ ครับ อ่าโอเค landing ได้แล้วนะครับ โอ้กว่าจะลงได้ เกือบลงไม่ได้แล้วนะครับ โอ้ tower สูงมาก ในที่สุดก็เดินทางมาถึงนะครับไอซ์แลนด์ อ่าเรียบร้อยครับ